สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาอัปเดตนะคะใส่ใจชีวิตของซูเปอร์สตาร์กันดีกว่านะคะก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณโต้เสี่ยวนะคะลูกเขยมหาเศรษฐีแล้วก็คุณเหอเฉาเหรียญซึ่งก็เป็นภรรยาก็เราก็มีภาพข่าวของการงานแต่งงานอะไรทุกอย่างเนาะแล้วคู่นี้เขาก็มีข่าวมาเรื่อยๆเลยนะคะว่าความสัมพันธ์มีทั้งแบบบางทีก็หวานแหววบางทีก็ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ด้วยกันนะคะมีภาพที่ไปด้วยกัน2คนหรือว่าบางทีก็มีข่าวเนาะออกมาว่าแยกกันแล้วนะไม่ได้แบบมีความสัมพันธ์เหมือนสามีภรรยาเหมือนเดิมเพราะว่าคุณโต้เสี่ยวก็มาที่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมาอยู่นานมากก็คือเขาถ่ายซีรีส์อ่ะเพื่อนๆส่วนภรรยาก็ต้องอยู่ที่บ้านนะคะก็อยู่กันคนละที่นั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็มีข่าวกระแสว่าทั้งคู่เนี่ยหย่าร้างกันมาเรื่อยๆเลยนะคะว่าเลิกกันแล้วโน่นนี่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขาบอกว่ามีวงในแบบสังคมไฮโซเขาก็พูดคุยกันว่าจะหย่ากันได้ยังไงเพราะว่าคู่นี้เขาไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันนะคะแต่ว่าจัดพิธีแต่งงานนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าพวกเราได้ฟังมันก็คงจะเหมือนเป็นเรื่องราวปกติไหมของการเป็นลูกเขยของตระกูลมหาเศรษฐีนะคะบางทีเขาก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่ก็ประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าพวกเขาแต่งงานกันนะพวกเขาอยู่ด้วยกันก็เป็นไปได้ค่ะนี่เรามาดูกันนะคะว่าข่าวอัปเดตล่าสุดเป็นเมื่อข่าววันที่4มิถุนายนปี 2025 นะคะเขาบอกว่า คือตอนนี้เนี่ยทั้งคู่นะคะก็คือไม่ค่อยได้มีข่าวแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกงานร่วมกันแล้วก็รูปที่เกิดจากแบบการมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างเช่นปาร์ตี้หรือว่าไปงานเลี้ยงหรือว่ากิจกรรมร่วมกันกับทางสามีภรรยาแบบเนี้ยค่ะไม่ค่อยมีออกมานะคะก็ทำให้เกิดเนี่ยแหละคนก็สังเกตกันว่าเอ๊ะหรือว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นมันแบบจะถึงจุดแตกหักแล้วนะมันไม่มั่นคงแล้วใช่ไหมนะคะคู่นี้ก็คือโดนจับตามมาโดยตลอดเพราะว่าฝ่ายชายนั้นก็เป็นเหมือนกับที่มาเนาะก็เป็นเหมือนคนปกติธรรมดาที่ปากกัดตีนถีบนะคะสู้ชีวิตสุดๆเลยนะคะก็แต่ว่าสำหรับทางฝ่ายหญิงนั้นก็เป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีถึงแม้ว่าคุณแม่จะเป็นน้อยแต่ว่า คนจีนน่ะเขาไม่ได้ถือ ว่าฮูหยินหลักฮูหยินรองแล้วจะต้องได้อะไรสมบัติน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาก็แบ่งทุกคนนะคะแล้วก็แบ่งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคุณพ่อที่เป็นมหาเศรษฐีนั้นเสียชีวิตไปนานพอสมควรแล้วเช่นเดียวกันนะคะมันก็มีต้นเหตุนะเพื่อนๆว่าทำไมช่วงนี้ก็จะมีข่าวลือเยอะนิดนึงนะคะเราก็ดูได้จากข่าวต่างๆบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างพวกซีน่าเองเขาก็ลงเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ไม่มีใครยืนยันนะว่าพวกเขานั้นเลิกกันแล้วนะคะก็คือว่ามันมี เขาเรียกว่ามันมี Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะแล้วทีนี้ทางด้านของภรรยานะคะก็ ก็คือไปงานวันเกิดมีงานวันเกิดของคนภายในครอบครัว แต่ทีนี้เนี่ยก็คือไม่มีภาพของโต้เสี่ยวร่วมเฟรมอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ก็มีหมดเลยลูกๆหลานๆของคุณเฉินว่านเจิ้นนะคะอยู่หมดเลย แล้วก็มีเหอเฉาเหลียนผู้เป็นภรรยาของคุณโต้เสี่ยว แล้วทีนี้เขยไม่อยู่เพียงแค่คนเดียวไม่ได้ปรากฏตัวในรูปถ่ายเซตนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากที่ได้มีโอกาสเห็นรูปนะคะ งานวันเกิดของคนในครอบครัวของคุณเหอเฉาเหลียนเนี่ย ก็เลยเกิดความกระตือรือร้นที่จะพูดจานะคะซิบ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  บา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 กันใหญ่เลยออกความเห็นกันใหญ่เลยนะคะ โดยคำถามก็เหมือนกันก็คือว่าทำไมโต้เสี่ยวถึงไม่มางานนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีแฟนๆที่ให้ความใส่ใจแบบกระตือรือร้นขั้นสุดนะคะ ไปแสดงความคิดเห็นแบบช่วยตอบคำถามด้วยก็บอกว่าเอ้ยโต้เสี่ยวนั้นตอนนี้อยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่นะกำลังเข้าร่วมพิธีเปิดกล้องซีรีส์เรื่องใหม่ไง เขาก็ไม่สามารถที่จะไปร่วมงานได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทางด้านของงานวันเกิดผ่านไปใช่ไหมมันก็มีกรณีอื่นๆอีกด้วยนะคะ ก็คืองานวันเกิดของผู้เป็นภรรยาเลยเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะ พองานวันเกิดนะคะของเหอเฉาเหรียญเนี่ยก็คือมีเพื่อนๆแล้วก็มีคนในครอบครัวค่ะ ยกเว้นนะคะ คุณโต้เสี่ยวผู้เป็นสามีก็ไม่ได้มาอยู่ร่วมเฟรมถ่ายรูปค่ะ ซึ่งตามข่าวก็คือเขาไม่ได้ไปร่วมงานด้วยซ้ำซึ่งเรื่องนี้ก็เลยยิ่งสร้างความกระตือรือร้นในการใส่ใจให้กับชาวเน็ตนะคะพวกเราเป็นช่วงปลายๆแถวแล้วเพื่อนๆ ชาวเน็ตจีนเขาเป็นหัวหน้าห้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราก็ไปเอาข่าวมาจากเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ชาวเน็ตก็ใส่ใจสุดๆ แล้วก็ตระหนักว่าเอ๊ะ โต้เสี่ยวไม่ได้ปรากฏตัวในชีวิตประจำวันของเหอเฉาเหลียนมาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้ไม่เห็นรูปเขามาตั้งนานแล้ว มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในสถานะของการแต่งงานของพวกเขาไหมนะคะ มันก็เลยดังมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเจอข่าวแบบถี่ๆเลยค่ะ โดยเฉพาะบนเว่ยป๋อนะคะ แล้วก็ยังไม่มีการยืนยันที่ใดทั้งสิ้นว่าทั้งสองนั้นไม่ได้เลิกลากัน หรือว่าไม่ได้มีการยืนยันว่าทั้งคู่เลิกลากัน ไม่มีที่ไหนยืนยันค่ะเพื่อนๆ มีแต่ข่าวซุบซิบซุบซิบซุบซิบนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางฝ่ายหญิงเนาะทางฝ่ายภรรยานะคะ คุณเหอเฉาเหรียญก็มีการทิ้งข้อความบางอย่างแสดงความเป็นส่วนตัว 2-3 ข้อไว้บนพื้นที่แสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ คือเธอก็คือปฏิเสธข่าวที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสถานะการแต่งงานคือไม่มี แต่ว่าก็คือมันเป็นไปได้ที่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือห่างกันมีปฏิสัมพันธ์ที่เย็นชานะคะกว่าในช่วงตอนที่ ในช่วงก่อนที่จะแต่งงานกันอะไรประมาณนี้ค่ะ นี้ในรูปถ่ายวันเกิดนะคะของคุณเหอเฉาเหลียนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยังมีคุณโต้เสี่ยวยืนอยู่ด้านหลัง มีเด็กผู้หญิงวันเกิดมีอะไรเงี้ยคือร่วมอยู่ทุกปี แต่ว่าปีนี้ไม่เจอไงก็เลยกลายเป็นประเด็นบนอินเทอร์เน็ตอีกแล้วนะคะ ทีนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของรูปค่ะ มาดูเรื่องคำอวยพรด้วยนะคะ ก็ พูดถึงคำอวยพรวันเกิดที่โต้เสี่ยวส่งมาในช่วงที่ความรักร้อนแรงนะคะ คือส่งผ่านโซเชียลมีเดียทุกคนเขาก็เห็นกันเป็นแบบโอ้โหมีความ passion ที่แบบรักอะ่ะเหมือนโปรโมชั่นรักแบบร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอผ่านมาเนาะหลังจากแต่งงานแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้มีข้อความแบบนั้นที่แสดงออกมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอีกแล้ว ก็เลยถูกสงสัยอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอะไรก็ตามก็มีฝ่ายหญิงเนี่ยแหละค่ะออกมาปฏิเสธข่าวลือนะคะ ข่าวลือทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ คือเธอก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่นะ ก็ยังไม่ได้เลิกกันสถานะก็เหมือนเดิม แล้วก็ยังมีการพูดถึงว่า ทางด้านของครอบครัวนะคะ คุณแม่อะไรเงี้ยก็เร่งเร้าให้อยากมีลูกแล้ว เพราะว่าคุณแม่อยากเลี้ยงหลานอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามพอตอนแรกให้สัมภาษณ์คือให้ข้อมูลมาอย่างนี้ผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแต่ว่าพอต่อมานะคะ นักข่าวก็ไปแบบส่งคำถาม ก็จี้จี้ไปประมาณว่าคือคุณเหอเฉาเหลียนแล้วตอนนี้โปรเจกต์ที่จะมีลูกเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเธอนั้นก็พูดมาประมาณว่าตอนนี้ต่างคนก็คือทุกคนน่ะยุ่งอยู่นะคะ จึงต้องเลื่อนไปก่อน ยังไม่มีแผนที่จะมีลูกในช่วงนี้ ขอปล่อยเป็นธรรมชาติค่ะ เธอก็ให้คำพูดแบบนี้มานะคะ <laughs> ก็เข้าใจเธอเนาะจะให้เธอตอบว่ายังไงล่ะทำลูกมันทำคนเดียวไม่ได้ปะมันก็ต้องใช้ผู้ชายด้วยต้องใช้สามีด้วยนะคะดังนั้นแล้วก็เลยเป็นบทสรุปนะคะว่าคือสถานะสามีภรรยานั้นยังคงเป็นอยู่ เพียงแต่ว่านะคะบรรยากาศมันไม่ดีเท่ากับเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนแต่งหรือว่าในช่วงที่แต่งงานกันอะไรเงี้ยคือบรรยากาศมันมีความเย็นชามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่ทำร่วมกันก็ไม่ได้พบเห็นแล้วไงในช่วงนี้ ก็อย่างที่พวกเรารู้เนาะก็คุณโต้เสี่ยวกลับเข้าสู่วงการบันเทิงจีนนะคะ ก็เข้ามาถ่ายซีรีส์ก็มีโปรเจกต์ต่อเนื่อง ก็เลยไม่ได้มีการไปขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็น hobby นะที่ทำด้วยกันมาเป็นประจำนะคะ กับผู้เป็นภรรยา แล้วก็การไปเล่นสกีก็ยังไม่ได้มีโอกาสเหมาะๆที่จะไปเล่นด้วยกัน นอกจากนี้ก็ดินเนอร์นะคะใต้แสงเทียนอะไรแบบนี้คือพวกเขาอยู่คนละที่กันน่ะอยู่คนละที่ <laughs> มันจะแบบมี moment อย่างนี้ได้อย่างไรนะคะ ในตอนนี้นะคะก็เหมือนกับว่าคุณโต้เสี่ยวเองก็เป็นพระเอกที่ได้รับการเลือกนะคะ จากคุณจางอี้โม่ด้วยอะไรด้วย ก็เลยมีโปรเจกต์ต่อเนื่องอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นแล้วก็อย่างที่ว่าเนาะก็คือต้องรอไปก่อนนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยมันก็มีข่าววงในออกมาว่างานแต่งงานทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ คือทางคุณโต้เสี่ยวเขาก็แสดงความเป็นลูกผู้ชาย ความเป็นสุภาพบุรุษนะคะ เขาก็ใช้เงินเก็บแทบจะทั้งหมดของเขาอะไรประมาณนี้คือลงทุนไป 50 ล้านหยวนเลยดูแลเรื่องทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดพิธีแต่งงานที่แสนโรแมนติกนะคะ โรงแรม ค่าที่พักอะไรค่าจัดงานทุกอย่างเลยนะคะ ที่ แขกที่เชิญไปก็คือเป็นคุณโต้เสี่ยวที่ออกเงินทั้งหมดนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็คือมันมีข้อมูลออกมา เพราะว่าหลายๆคนก็จับตาดูอยู่ เพราะว่าคุณโต้เสี่ยวนั้นเขามาจากพื้นฐานครอบครัวธรรมดาไง คือก็ไม่ได้รวยเพื่อนๆปากกัดตีนถีบ แต่เขาประสบความสำเร็จขึ้นมาด้วยตัวเขาเอง แต่ว่าเขาบังเอิญที่มีความรักกับลูกสาวของมหาเศรษฐีนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จับตามองเขาว่าเขานั้นจะกลายเป็นหนูที่ตกลงไปในถังข้าวสารหรือเปล่า มันก็เลยต้องมีข่าวแบบนี้ออกมาว่าโอเคเรื่องค่าแต่งงานที่มันควรจะเป็นเรื่องราวของผู้ชายเขาก็ดูแลอย่างเต็มที่นะคะ ก็เงินที่ใช้ไปทั้งหมดก็ 50 ล้านหยวนค่ะ ก็เอาเป็นว่า เราก็ให้กำลังใจแล้วกันเนาะ เพราะว่าชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าครอบครัวใหญ่แบบครอบครัวคนจีนเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่2คนเนาะ มันก็มีแบบญาติญาติพี่น้องโน่นนี่นะคะ แล้วแถมมีข่าวลืออะไรออกมาอีกเพื่อนๆค่ะว่าจริงๆแล้วคู่นี้คือเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำว่าหย่าร้างหรืออะไรนะคะ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วพวกเขาก็คือคนเนี้ยโต้เสี่ยวเป็นลูกเขยที่ไม่เคยได้ใบทะเบียนสมรสนั่นเองค่ะ จากครอบครัวมหาเศรษฐีมีการพูดกันถึงประมาณนี้เลยนะคะ ก็นี่แหละเขาก็คงเตรียมตัวมาแล้วเนาะ โต้เสี่ยวก็ต้องรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่คบกับ ผู้หญิงในระดับนี้ลูกสาวของบ้านในระดับนี้นะคะ แล้วก็เรื่องราวความกดดันอะไรต่างๆ มันก็ต้องเจออยู่แล้วอ่ะมันเป็นสังคมแบบเอเชียด้วย ปากคนก็บาบาบาสุดๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารออัปเดตข่าวแล้วกันนะคะ ก็มีมาเป็นระยะระยะค่ะเพื่อนๆ สรุปว่ายังไงเอ่ย สรุปว่าตอนนี้พวกเขายังไม่ได้เลิกกันนะคะ เพราะว่าทางฝ่ายผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาก็เป็นผู้ที่ให้ข่าวเองว่าสถานะสามีภรรยาก็ยังเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามีความเย็นชามากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็นี่ก็คือคำตอบที่เราก็ต้องเชื่อตามนั้นค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ